มากันสายต่อไปเลยดีกว่าครับ สายของคุณบอยฮะ แฮปปี้ เอฟ เอ็ม ครับ เป็น เอ่อ พี่ พี่บอยที่จัดรายการวิทยุอะเนาะนะครับ วันนี้พี่บอยจะมากับทางด้านของเรื่องของรับฝากครับนะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ของเพื่อน เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้น เอ่อ ที่ย่านฝั่งธนครับ ผ่านมา อุ้ย ไม่นานนะ สองอาทิตย์ด้วยกันครับ ตอนนี้พี่บอยอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องราวของของรับฝากกันครับ สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าอ่าคุณโจ้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับผม
อืม
คุณโจ้เนี่ยเขาเขาก็มีพี่ชายเขา แล้วพี่ชายเขาก็เสียชีวิต
อืม
แล้วก็มีตึกอยู่หลังนึงเนี่ยซึ่งพี่ชายกับครอบครัวเขาอยู่
ครับ
ซึ่งพอพี่ชายเขาเสียชีวิตเนี่ยก็ได้น่าจะได้เงินประกันมาแล้วภรรยาเขาอ่ะซึ่งพี่สะใภ้ก็เอาเงินไปปลูกบ้านหลังอีกหลังหนึ่ง
ครับ
ซึ่งพี่สะใภ้กับลูกๆก็จะไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งและบ้านหลังที่คุณโจ้ขายไก่ทอดเนี่ย คืออ๋อลืมบอกไปว่าคุณโจ้เขามีอาชีพขายไก่ทอด
อืม
ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะว่างลงพี่สะใภ้ก็เลยบอกว่าให้โจ้เนี่ยเออมาอยู่ มาอยู่ที่บ้านเนี่ย เพราะว่าบ้านถ้าเกิดปิดทิ้งไว้เนี่ย บ้านมันจะเก่าบ้านมันจะโทรม
อืม
อ่าโจ้ก็บอกอ่ะได้เดี๋ยวจะมาอยู่ให้
ครับ
ซึ่งบ้านที่เขาอยู่เนี่ยค่อนข้างที่ทำเลดีคุณตั้ม
อืม
อ่าห่างจากถนนประมาณสักร้อยกว่าสองร้อยเมตร
ครับ
มันเป็นถนนในซอยมันก็ถือว่าเป็นทำเลค่อนข้างดีเลยล่ะ
อืม
คุณโจ้ก็ไปอยู่ย้ายของเขามาอยู่ก็ยังนึกอยู่ว่าจะทำอะไรดีพอดีคุณโจ้เนี่ยเขาชอบกินไก่ทอด
ครับ
เขาก็เลยขายไก่ทอดเลย ทำไก่ทอดขายอ่าที่หน้าตึกซึ่งตึกที่คุณโจ้อยู่เนี่ยบอกก่อนว่าเป็นตึกสองชั้นครึ่ง
อืม
จำได้ออกไหมครับตึกสองชั้นครึ่ง
ครับ
ก็ ชั้นล่างขึ้นไปชั้นชั้นสองเนี่ยมันจะเป็น เป็นชั้นลอยอ่ะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นชั้นสาม
ครับ
ซึ่งก็โจ้ก็ ไม่ต้องเสียค่าเช่าเสียแต่ค่าน้ำค่าไฟเดือนละไม่เท่าไหร่
อืม
โจ้ก็โอ้โหน่าจะเป็นช่วงโอกาสที่ได้เก็บเงินเก็บทองและ
อืม
ขายของขายไก่ทอดเป็นปกติ ก็ค่อนข้างที่จะขายดีเลยทีเดียวโจ้บอก
ครับ
แล้วก็ข้างตึกเนี่ย ก็เป็นเป็นตึกเป็นอาคารพาณิชย์ประมาณห้าห้องเรียงกัน
อืม
ซึ่งคุณโจ้บอกว่าข้างๆห้องเนี่ยก็มีคนมาเช่า มาเช่ารู้สึกว่าจะเปิดขายพวกน้ำคอลลาเจนน่ะ
อืม
อ่าตามตลาดนัด ซึ่งคุณโจบอกพอเจอผู้ชายคนเนี้ย ก็รู้สึกถูกชะตากันก็จะคุยกันอายุรุ่นราวคราวเดียวกันไล่ๆกันอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ถูกคอกัน ก็เพื่อนคุณโจ้คนเนี้ยก็ก็ตอนเย็นก็จะออกไปขายของที่ตลาดนัด พอตอน มืดก็จะกลับมาก็ใช้ชีวิตอยู่เงี้ยก็สนิทชิดเชื้อกันคุยกันอะไรกันตลอดเวลา
อืม
แล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดซึ่งเรารู้อยู่แล้ว เพื่อนคุณโจ้เนี่ยเกิดปัญหา คือแกค่าใช้จ่ายเยอะค่าผ่อนรถค่าเช่าบ้าน
ครับ
สารพัดค่าอะไรซึ่งแกสู้ไม่ไหว แกก็เลยตัดสินใจที่จะกลับ กลับเชียงราย
อืม
ซึ่งแกมีรถปิกอัพคันเดียวซึ่งเป็นรถปิกอัพแคปและของแกค่อนข้างเยอะ
ครับ
แกก็เลยตัดสินใจเรียกคุณโจ้ไปคุย บอกจะให้พระบูชาคุณโจ้ประมาณสิบองค์
อืม อืม
ซึ่งซึ่งผมก็ไปดูมาแล้วนะ พระเนี่ยค่อนข้างเก่าเลยคุณตั้ม
ครับ
ผมก็แปลกใจว่าเอ้ยมันเป็นของมันมันเป็นของมีมูลค่าเลยนะจากที่ผมมองอ่ะ
อืม
ทำไมเขาถึงให้ แล้วจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากให้หรอกแต่เขาก็ไม่รู้เขาจะเอากลับไปยังไง
อืม
คือของและพระสิบองค์เนี่ยจะเอาใส่กล่องแล้วไว้หลังรถมันก็ไม่ได้ก็ต้องแบกไปซึ่งของเยอะเขาเลยตัดสินใจให้พระกับโจ้ ซึ่งเขาคงจะถูกชะตากันอ่ะเขาก็ให้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ โจ้ก็เลยแบบอ่ะถ้าเสียไม่ได้ก็รับพระไว้
อืม
พอรับพระไว้เอาพระไว้ในบ้านปึ้ง โจ้ก็เจอเรื่องราวแปลกๆเลย
ยังไง
ก็คืออยู่ดีๆโจ้อ่ะฝันเห็นผู้หญิงแก่ๆ อายุประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบ
อืม
การแต่งตัวค่อนข้างเหมือนคนโบราณเลยนะ
ครับ
ในฝันนะโจ้บอกมา ประมาณนุ่งโจงกระเบน แล้วก็ใส่เป็นเสื้อคอกระเช้า แล้วโจ้บอกว่าไว้ผมทรงเหมือนคุณทรายเจริญบุระในเรื่องนางนาคเลย
โอ้โฮ
ใช่
อ้อ
เป็นแบบ เป็นทรงดอกกระทุ่มอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะ
ครับ
คืออย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ ก็ในฝันน่ะโจ้บอกว่ายืนจ้องหน้าโจ้แบบ แล้วก็จนแล้วไม่พูดอะไรเลยนะ
อืม
ยืนจ้องหน้าแบบตาแข็งแบบจ้องเอาเรื่องอ่ะ ในฝันโจ้เขาบอกว่าเขาก็นึกว่ายายคนนี้เป็นอะไรเนี่ยแล้วทำไมอยู่ดี อยู่ดีๆมาจ้องหน้ารู้จักก็ไม่เคยรู้จักกัน ก็โจ้ก็ตื่นมาโจ้ก็ไม่ได้สนใจโจ้บอกว่าโจ้ฝันแบบเนี้ยอยู่ประมาณสี่ถึงห้าวัน
อื้อฮือ
ฝันเห็นยายคนเนี้ย แล้วโจบอกว่าวันที่ห้าที่ฝันน่ะเห็นยายนะ วันที่ห้าเนี่ยยายแกมีคำพูดแล้ว แกจ้องหน้าโจ้แล้วแกพูดว่ากูไม่ให้มึง
อืม
กูไม่ให้มึงกูไม่ให้มึง พูดอยู่สามครั้ง
ครับ
ซึ่งโจ้ว่า ยายพูดต่ออีกถ้ามึงเอาของกูไปได้เห็นดีกัน
อืม
ถ้ามึงเอาของกูไปได้เห็นดีกัน ซึ่งโจ้ก็บอกว่าพอตื่นขึ้นมาโจ้ก็ก็งงงว่ายายคนนั้นมาทวงอะไร ก็โจ้ไม่เคยไปเอาอะไรของยายแกมาสักหน่อย
อืม
โจ้นี่ก็เก็บเรื่องนี้ไว้เรื่องฝันเรื่องยายเนี่ยโดยที่ไม่บอกใครเพราะว่า ถ้าไปบอกคนอื่นเนี่ยโจ้กลัวว่าคนอื่นเขาจะไม่เชื่อไง
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ พอวันรุ่งขึ้นเพื่อนโจ้ก็เดินมา บอกว่าจะกลับเชียงรายแล้วนะสู้พิษโควิดไม่ไหวแล้วประมาณนี้ที่ที่บอกไว้ข้างต้นน่ะ
ครับ
ก็ บอกยกพระให้โจ้ พระสิบองค์ ซึ่งพอโจ้ก็แบบเสียไม่ได้คุณตั้มก็คือแบบสนิทกันน่ะก็คือรับไว้อ่ะจริงๆแล้วใจ
อืม น้ำใจอะอืม
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งโจ้บอกจริงแล้วก็เห็นพระแล้วก็อยากได้เหมือนกันแหละเพราะพระค่อนข้างเก่า
อืม
เป็นพระเก่าเลยอ่ะ
ครับ
สภาพพระผมถ่ายรูปไว้เลยนะคุณตั้ม
อืม
พระสิบองค์เนี่ย
ครับ
ก็เลยแบบเออโจก็รับไว้แบบเสียไม่ได้ แล้วโจก็ใช้ชีวิตแบบปกติขายของ อ่าขายช่วงเย็นขายตั้งแต่บ่ายสามถึงสองทุ่มอะไรของของโจเขาเนี่ย
อืม
ซึ่งซึ่งวันนั้นน่ะวันที่รับพระมาน่ะ ประมาณสองทุ่มครึ่ง กว่ากว่าเกือบเกือบสามทุ่มเนี่ยโจบอกจำเวลาได้ไม่แน่นอนซึ่งโจเนี่ยกำลังเก็บร้านอยู่ ก็เก็บนู่นทำนี่หันนู่นหันนี่โจหันไปทางบ้านเพื่อน โจก็บอกตกใจสุดขีดเลย
อืม
เจอยายแก่ๆคนหนึ่ง อันนี้คือเจอเป็นเป็นเป็นยืนอยู่เลยเป็นคนยืนอยู่เนี่ย
ครับ
แล้วก็จ้องมาที่โจ้ ก็จ้องลักษณะของยายคือ พูดง่ายเหมือนยายที่ในฝันนั่นแหละ
คนเดียวกัน ลักษณะใกล้กัน
ใช่ โจ้บอกว่าตอนแรกอ่ะไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่า แต่ลักษณะคล้ายๆกันนุ่งโจงกระเบนแล้วก็ใส่เสื้อคอกระเช้าแล้วก็ไว้ไว้ผมทรงดอกกระทุ่ม ก็ โจ้ก็บอกว่า จ้องโจ้แบบไม่กระพริบตาเลยอ่ะโจ้ก็แบบจนโจ้จ้องจนโจ้เขินอ่ะเอ้ย ยายเขามาจ้องอะไรนักหนาวะอะไรประมาณเนี้ยแต่โจ้บอกแววแววตาที่ยายจ้องเนี่ย
อา
คือแบบ น่ากลัวมากอ่ะคุณตั้ม
ครับ
คือจ้องตาแข็งแบบไม่กระพริบอ่ะ และแกจะเป็นลักษณะตัวผอมๆเนื้อเหี่ยวแห้งๆหน่อยอ่ะ
อ้อ เออ
คอจะเป็นแบบเห็นไหปลาร้าเลยคุณโจ้บอก
ๆ ครับ
โหแบบ ทรงแกโจ้บอกน่ากลัวมาก ก็เลยโจ้ก็เลยรีบเก็บร้านอาบน้ำเก็บร้านอาบน้ำแล้วก็นอนเลยเพราะตอนเช้าโจ้ต้องตื่นไปขายรอบเช้าตื่นแต่ตีสี่ตีห้า
อืม
โจ้อาบน้ำเสร็จก็เตรียมตัวที่จะนอน พอนอนไปสักพักหนึ่งโจ้บอกเพลียก็หลับ หลับเลยเพราะว่าต้องตื่นตอนเช้า โจ้บอกว่าประมาณตีหนึ่งอ่ะ โจ้ได้ยินเสียงแบบเหมือนใครมาพูดอะไรอยู่ข้างล่างตึกอ่ะ
อืม
เสียงมันแผ่วๆแว่วๆมาที่หูอ่ะ ซึ่งโจ้แบบจับใจความไม่ได้แต่เป็นเสียงคนพูดพึมพำพึมพำอะไรอย่างเงี้ย โจ้ก็เลยตื่นขึ้นมาพอลุกขึ้นมาแล้วคราวนี้โจ้เขาก็ เอ่อลุกขึ้นมาสูบบุหรี่ ซึ่งสูบบุหรี่แกก็จะเป็นหน้าต่างก็จะเป็นบานเกล็ดอะคุณตั้ม
อือฮึ
แกก็จะไปไขบานเกล็ดให้มันเปิดหน่อยแกก็สูบบุหรี่เพื่อใช้ควันมันออกไป อ่าแล้วคุณโจ้บอกว่าก็ดูดบุหรี่ไปสักพักหนึ่ง ก็มองนู่นมองนี่แล้วก็โจ้ก็มองไปทางบ้านเพื่อนคือมองไปทั่วเพราะมันมืดอะเนาะ ก็เลยมองไปทางบ้านเพื่อนโจ้บอกโหตกใจแบบ หงายท้องเลยอ่ะ
เออ ๆ
โจ้บอกว่าเห็นคุณยายนั่นยืนอยู่ตรงหน้าบ้านเลยอ่ะ แล้วก็ชี้มาที่โจ้คุณตั้ม
เฮ้ย
จริง
ขนลุก เหรอครับ?
แล้วก็สายสายตาแบบแค้นมาก ชี้แบบ ทำหน้าตาแบบโกรธโจ้มากอ่ะ โจ้บอกตอนนั้นโจ้บอกขนลุกทั้งตัวเลยคุณตั้ม
อืม
โจ้บอกว่ายายชี้หน้าแล้วก็ค่อยเดินค่อยๆเดินเข้ามา แต่โจ้อยู่ชั้นชั้นสอง
ชั้นบน
ยายอยู่ข้างล่างใช่
อืม ครับ
แต่ความรู้สึกโจ้บอกว่ายายเดินเข้ามาเดินเข้ามาเหมือนจะเดินมาหน้าบ้านโจ้อะ
อืม
โจ้บอกโอ้โหตอนนั้นโจ้กลัวมากโจ้บอกไม่รู้ว่าตอนนั้นยายน่ะเป็นผีหรือเป็นคน โจ้บอกในนึกในใจภาวนาให้ยายคนนั้นน่ะเป็นคน
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นผีอ่ะเดี๋ยวเกิดเขาแวบเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วมาอยู่ชั้นสองอ่ะโจ้บอกตายเลยช็อกตายแน่เลย โจ้บอกโอ้โหแบบ หลอนมากโจ้ก็เลยรีบดับบุหรี่รีบปิดบานเกล็ดโจ้บอกรีบนอนเลย โจ้บอกคืนนั้นทั้งคืนโจ้บอก นอนไม่หลับเลยคุณตั้ม
ครับ
โจ้บอกกลัวมากโอ้โห พอตอน พอตอนเช้าโจ้โทรหาผมแล้วเช้าเลยให้ผมไปหาหน่อย
อืม
บอกให้พี่บอยเนี่ยไปหาหน่อยบอกมีธุระจะคุยกับผม ซึ่งผมทำอะไรเสร็จก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปหาโจ้
อืม
ซึ่งพอไปถึง ผมก็ถามว่า โจ้บอกว่าข้างบ้านให้พระ ผมมาจะเอาหรือเปล่า
อืม
ซึ่งผมมาเป็นเพื่อนสนิทกับโจ้คือโจ้เขาก็เสียดายพระแหละ เพราะว่าจากการเท้าความของโจ้เนี่ยยายเนี่ยมาทวงพระหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เพราะว่า ก่อนหน้าที่เพื่อนโจ้จะให้พระเนี่ยยายเนี่ยก็มาเข้าฝัน พอวันที่ให้พระมาเนี่ย คุณยายมาเห็นเป็นตัวเป็นๆเลยอ่ะ
อืม
ซึ่งโจ้เขาแบบ มาวินิจวิเคราะห์แล้วอ่ะ คิดว่ายายเนี่ยคงน่าจะแบบ มาทวงพระที่เพื่อนแกให้หรือเปล่า
ครับ
ซึ่งตอนแรกอะโจ้เขาไม่ได้เล่าอะไรให้ผมฟังหรอกเรื่องยายเนี่ย
อืม
ผมเข้าไปดูพระในบ้านโจ้พอผมเห็นพระผมบอกโอ้โห พระบูชาเก่าแล้วก็เป็นพระแบบพระดีพระดังเลยคุณตั้ม
อือฮึ
พระพระหลักเลยถ้าพูดชื่อไปเนี่ยคือ คนเล่นเลยล่ะ
รู้เลย
แต่เป็นพระเป็นพระบูชานะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นพระเหรียญนะพระเหรียญนี่ก็ราคาเป็นล้านนะแต่เนี่ยเป็นพระบูชาเลยอ่ะ
อืม
ผมเห็นผมก็เอาด้วยความอยากได้เหมือนกันเนาะเพราะผมก็ชอบพระอะไรอย่างเงี้ยผมชอบ พระบูชาพระอะไรมาไว้บนหิ้งไว้ที่บ้านอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วโจก็บอกอ่ะถ้าอยากได้เอาไปเลย โจโจยังไม่เล่าเรื่องยายนะ
อืม
ว่าโจบอกอ่ะผมก็เลยบอกเอาเอา บอกโจเอาเดี๋ยวเล่าเอง พระเก่าด้วย เออแล้วก็หลังจากนั้นผมก็กลับบ้าน ซึ่ง หลังจากกลับบ้านไปโจก็โทรมาหาผมคุณตั้ม
อือ ๆ
แล้วก็เล่าเรื่องคุณยายให้ฟังทั้งหมด
ครับ
ซึ่งโจบอกว่าเนี่ยก่อนที่เพื่อนจะให้พระเนี่ย ฝันเห็นผู้หญิงแก่ๆอยู่สี่ห้าวันมามายืนจ้องหน้า
อืม
แล้วก็พอวันที่เพื่อนให้พระ ลุกขึ้นมาดูบุหรี่ตอนนี้คือมายืนอยู่หน้าบ้านเลยซึ่งมันไม่น่าจะใช่คนแล้วล่ะโจบอก
อืม ครับ
โจก็บอกว่า ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเจ้าของพระหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่ง พี่สาวผมอะคุณตั้ม ซึ่งที่เคยเรื่องที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นหมอดูไพ่ป๊อกอะ
อือฮึ
จำได้ไหม
ครับ
อ่าผมก็โทรหาพี่สาวว่าเนี่ย เพื่อนโจ้เนี่ยให้พระเก่ามา เออพี่สาวเปิดตำราให้หน่อยว่าเอาไว้ได้ไหม
อืม
พอพี่สาวผมเปิดตำราเสร็จโทรกลับมานะคุณตั้ม
อือฮึ
พี่สาวบอกให้เอาไปคืนเจ้าของเดี๋ยวนี้เลย
เหรอ? โอ้
ใช่ในตำราศาสตร์ศาสตร์ไพ่ป๊อกที่เขาดูอ่ะ
ครับ
ที่เขาเปิดตำรามา พี่สาวบอกว่าเจ้าของพระเนี่ย หวงพระมากๆคือแกเป็นคนแก่ที่แบบหวงสมบัติอ่ะคุณตั้มนึกออกไหม
อือฮึ ๆ
คนแก่ที่หวงหม้อไหกะละมังกระทะอะไรเก่าๆของเขาที่เขาเก็บมาไว้ตั้งแต่หนุ่มแต่สาวจนเขาแก่เนี่ยคือเขาจะหวงของเขามาก
ครับ
แล้วพระเนี่ย เป็นของเจ้าของคนแก่ที่มาเข้าฝันโจ้ซึ่งไม่รู้เป็นใคร
อืม
คราวนี้พอพี่สาวบอกว่า ให้เอาไปคืนเจ้าของเลย แต่คราวนี้ พอโทรไปหาโจโจบอกว่าเพื่อนเขา เพื่อนเขากำลังจะย้ายไปแล้วไม่กล้าเอาคืนเขาเพราะเขากลัวจะเสียน้ำใจ
อืม ๆ
ก็คือเขาให้มาแล้วอะ
ครับ
พี่สาวก็เลยบอกว่าถ้างั้นมีอีกวิธีหนึ่ง ให้รับพระมาแล้วก็เอาไปบริจาควัด
อืม
เขาว่าเจ้าของเขาเนี่ยเฮี้ยนมากคือเขาไม่ยอมหรอกถ้าเอาไว้ครอบครองนะ อาจจะทำแบบให้คุณแบบครอบครัวคุณต้องมีแบบใช้คำหยาบๆนะคุณตั้ม
ครับ
อาจครอบครัวคุณอาจจะชิบหายเลยก็ได้
โอ้โฮ
เพราะพวกนี้มันมองไม่เห็นแล้วมันเป็นเป็นแบบวิญญาณที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่อะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเฮี้ยนเขาอะไรขนาดไหน ซึ่งพี่สาวบอกว่า ถ้าเอาพระไปบริจาควัดเนี่ย แล้วพระเนี่ยต้องเอาไปไว้ในโบสถ์ด้วยนะ
ครับ
คือแบบ แรงอ่ะเจ้าของพระแรงมาก
อือฮึ
ซึ่งผมก็ขับรถไปหาโจ้ตอนเย็น แล้วก็ บอกโจ้ว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วโจ้อ่ะเขาแบบ เขาอยากรู้อ่ะว่ายายคือใคร
ครับ
เขาก็แกล้งเข้าไปในบ้านเพื่อนเขาที่อยู่ข้างที่กำลังเก็บของยายอ่ะ
อืม
แล้วโจ้ก็ไปเล่าให้ฟังว่าเนี่ยฝันเห็นยายคนนึง มายืนให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับที่บ้านหรือเปล่า
ครับ
แล้วเพื่อนโจ้เขาไปหยิบรูปรูปหนึ่งมาเป็นอัลบั้มรูปไม่ใช่รูปอ่ะเป็นอัลบั้มรูปเก่า เพื่อนโจ้ก็เปิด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  จนมาเจอรูปรูปหนึ่งคุณตั้ม
อือฮึ
เป็นรูปขาวดำซึ่งเก่ามาก
เออ
คล้ายๆออกจะเป็นรูปแบบรูปเขียนเลยด้วยซ้ำ ซึ่งวิวัฒนาการสมัยก่อนอ่ะมันผมก็ไม่รู้นะว่าเขาถ่ายยังไงหรือเขาวาดหรือเขาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นรูปขาวดำเก่าจนแทบจะมองหน้าไม่เห็น ซึ่งเอามาให้โจ้ดูอ่ะพอโจ้ดูแล้วคุณตั้มโจ้หงายท้องเลยอ่ะ
ทำไมอะ คือ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะคือผู้หญิงคนเดียวกับที่มาเข้าฝันโจ้แล้วมาให้โจ้เห็น
โอ๊ย นั่นไง
คนเดียวกันเลย
เออ
แล้วคุณตั้มรู้ไหมว่าเขาคือใคร
เขาคือ
เขาคือแม่ของยายทวดของเพื่อนโจ้
เดี๋ยวนะ แม่ของยายทวด
ยายทวด
ของเพื่อนโจ้ที่เขาเอาพระมาให้โจ้ ถูกไหม
ใช่ใช่ครับคุณตั้ม
โอ้โฮ เออ
แล้วคุณตั้มลองคิดดูว่าแม่ของยายทวดเนี่ยอายุจะเท่าไหร่
โอ้ เป็นร้อย
เกินร้อยแน่นอนคุณตั้ม
อืม
ผมประเมินไว้นะผมประเมินจากความรู้สึกผมนะ น่าจะรัชกาลที่สี่หรือรัชกาลที่ห้า
ครับ
เขาน่าจะมีชีวิตอยู่ในยุคนั้น
อืม
จากการแต่งตัวจากทรงผม โอ้โจบอกโอ้โหแทบจะเอาพระคืนเลยอ่ะ
อืม ๆ ๆ
และและทุกวันเนี้ยพระก็ยังอยู่ที่บ้านโจ้นะ
อ๋อ
ยังไม่ได้เอาไปยังไม่ได้ไปบริจาควัดกันเลยนะ
ครับ พระ
นี่รอรอรอจังหวะว่าเดี๋ยววันไหนจะเอาไปบริจาควัดแล้วเอาไว้ในโบสถ์เลย
อืม อืม อือฮึ ๆ ครับ
โอ้ซึ่งแบบโจ้บอกโจ้อ่ะจะเป็นคนที่หลอนที่สุดเลยนะคุณตั้มแบบโอ้โหเขาแบบเขาเจอจะมากอ่ะ
ครับ โอ้โฮ ใครเจอขนาดนั้นก็น่ากลัวล่ะพี่
แล้วก็
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งรูปไปให้คุณตั้มดู
ครับ ๆ ได้ครับ
รูปพระนะ
อือฮึ
นะผมถ่ายไว้
อืม ๆอืม
โจ้บอกว่าโอ้โหแบบ อีตอนอีตอนที่น่ากลัวจริงๆอ่ะตอนที่โจ้ดูดสูบบุหรี่อ่ะ
เออ
แล้วเวลามันประมาณเกือบตีหนึ่งอ่ะ
ช่วงนั้นแหละ
แล้วยายก็ยืนแล้วชี้ขึ้นมาให้โจ้อย่างเงี้ยโอ้โหเป็นถ้าเป็นผมนะคุณตั้มผมว่าผมช็อกอยู่ตรงนั้นแหละ
อือฮึ
และโจ้เนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะประสาทแข็งค่อนข้างจะไม่กลัวผี
ครับ
ขนาดเขาไม่กลัวนะเขาบอกเขาก็แทบช็อกเหมือนกันเจอแบบนั้นน่ะ
โอ้ เจออย่างงั้นพี่ เป็นคุณยายที่อยู่ในยุคสมัยก่อนเหมือนกับในภาพยนตร์ เอ่อ อย่างที่พี่ เอ่อ บอก บอก บอกมายกตัวอย่างเหมือนแบบแม่นาค
ใช่
อะไรเงี้ย คนสมัยก่อนใส่ชุดอย่างงั้น
ใช่
แล้วผมทรงโบราณ แล้วยืนอยู่ข้างล่างชั้น หนึ่ง โดยที่เราอยู่ชั้น สอง
โอ้
แล้วยายแกชี้ขึ้นมาตาเขม็ง ใครจะไม่กลัวพี่ แล้วตี หนึ่ง ขนาดนั้นน่ะ ถามหน่อยเถอะ
ใช่
ยายที่ไหนจะมาใส่ชุดแบบ เอ่อ โบราณ แล้วก็มายืนข้างหน้าบ้าน ถึงแม้เป็นคนมันก็ผิดปกติ เออ
เอ้ยผมผมตกไปอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ อ้าว เชิญ
ช่วงที่โจ้ไปอยู่ใหม่ๆอ่ะ
อืม
จำได้ไหมคุณตั้มที่บอกว่าพี่ชายโจ้เขาเสีย
ครับ
พี่ชายโจ้เขามาเข้าฝันโจ้นะ
อืม
ก่อนที่จะมีเรื่องพระเนี่ย
อืม
คือตอนที่โจ้เขาอยู่ใหม่ๆพี่ชายพี่ชายเขามาเข้าฝันบอกว่า อ่าให้ให้ให้ระวังตัวนะ ให้ระวังตัวนะให้ระวังตัวนะพูดแค่เนี้ยในฝันน่ะ
อืม อือๆ
ให้ระวังตัวนะโจ้เขาก็ เขาก็ตื่นมาเขาก็ให้ระวังตัวอะไรเขาก็ไม่ได้มีโจทย์มีอะไรกับใครอะไรโจ้ก็เลยไม่ได้สนใจกับการฝันถึงพี่ชายเลย
อือฮึ ครับ
พอมา พอมันเรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดเลยคุณตั้ม
อืม
แสดงว่าพี่ชายคุณโจ้เนี่ยน่าจะยังอยู่ในบ้านนั้น ซึ่งเป็นวิญญาณอยู่ในบ้านหลังนั้นและแกอาจจะเห็นคุณยายคนเนี้ย
อืม
คือคือผีเห็นผีอะคุณตั้มนึกออกปะ
นึกออก ๆ
เออแกคงจะแบบ แกคงเห็นคุณยายคนนี้แล้วแบบจะมาเอาเรื่องกับโจ้ซึ่งเป็นน้องแก
ครับ
แกก็เลยซึ่งแกแกเป็นแกเป็นพูดง่ายๆแกเป็นเป็นเหมือนผีใหม่ผีรุ่นน้องเพิ่งเสียชีวิตอ่ะ
อืม ๆ
ด้วยด้วยศักยภาพความเฮี้ยนคงจะสู้ผีโบราณไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้ที่ผมคิดนะ
ครับ แล้ว
แกก็เลยได้แกก็เลยได้แค่มาเตือนคุณโจ้ว่าให้ระวังนะให้ระวังนะประมาณนั้นครับคุณตั้ม
อืม อือฮึ ครับ แล้วพี่ชายที่ เอ่อ เสียไปของคุณโจ้เนี่ยนะครับ พี่ชายคนนี้เขามีการทำพิธีอะไรเหมือนแบบ เอ่อ ตามพิธีกรรมไปเผาแล้วหรือยัง หรืออะไรอย่างงี้หรือยังครับ?
อ๋อเสียเสียนานแล้วเสียนานแล้วเสียเสียสองสามปีแล้ว
อ๋อเสียนานแล้ว ครับ แล้วก็หมายถึงว่า หลังจากที่พี่ชายเขาเสียไปแล้วน่ะ ได้มีการทำกรรมวิธี
ใช่
เขาเรียกว่าพิธีกรรมทางศาสนาไหม?
หรือว่าแค่ฝัง
ทำทำปกติปกติปกติ
อ๋อ ก็คือเผาเผลอเหมือนปกติแหละ
แกแก ใช่มีส่วนเลยแกป่วยแกป่วยเสียชีวิต
อืม ครับผม นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่พี่บอยเล่าให้ฟังในเรื่องของของรับฝาก ทีนี้เราจะมาสรุปกันเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าพระที่ข้างบ้านจะมอบให้กับโจ้เนี่ยนะครับ แสดงว่าข้างบ้านเขาก็น่าจะเป็นคนที่เก็บสะสมของเก่าในระดับหนึ่ง ไม่รู้ว่าเล่นพงเล่นพระด้วยหรือเปล่า แต่ด้วยความที่แบบ เอ้ย ฉันสนิทกับโจ้อะไรอยู่ข้างๆกัน เจอกันทุกวัน เอ้า ไหนๆก็จะไปเชียงรายแล้วใช่ไหมโจ้ เอาพระไปอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ผมก็ไม่รู้ว่าทางฝั่งเพื่อนของโจ้เขาไปรู้ที่มาหรือเปล่าว่านี่พระของใครเขา อาจจะไปเจออยู่ในบ้านแล้วก็หยิบๆมาหรือเปล่าใช่ไหมฮะ นี่คือข้อสันนิษฐานหนึ่ง แต่ว่าความเชื่อมโยงเนี่ยมันมีแน่นอนก็คือพระเนี่ยทั้ง
ใช่
เอ่อ ผมจะบอกว่าเป็นพระ เอ่อ เหมือนกับสิบองค์นะฮะ เอ่อ เป็นของคุณยายแม่ของทวดนี่แหละ ถูกไหมที่ที่พี่กำลังจะบอก
ดับเบิลทวด
โอ้โห นะฮะ แสดงว่าท่านก็หวงของเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้น เอ่อ ต้องถามก่อนว่าพระตอนนี้ก็คือยังอยู่ที่บ้าน บ้านหลังนี้ใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ยังอยู่ครับ
ยังอยู่ด้วย ยังไม่ได้ไปเชียงรายใช่ไหมฮะ
ก็คือเขาไม่เอาแล้วเขายกให้โจ้ไง
อ๋อ ยกให้โจ้ก็เลยโจ้ต้องเก็บเอาไว้แล้วที่บ้านที่โจ้อยู่ตอนนี้ก็ไม่มีคนอยู่ด้วย
ยกให้เลย ใช่ใช่คือตอนคือโจ้อ่ะ
อืม
เขาจะเขาจะนอนบางทีอ่ะ
<coughs> อืม
ช่วงนี้โควิด
ครับ
บางทีเขาขายของจนเกินเวลาเคอร์ฟิวเนี่ยเขาก็จะนอนซึ่งโจ้เขาเป็นคนไม่กลัวผี
อืม อืมครับ
เขาก็จะนอนกันคนเดียวซึ่งโจ้จริงแล้วโจ้เขามีบ้านของเขาอยู่ ถัดไปประมาณสักสองสามกิโลบ้านที่เขาอยู่ครอบครัว
อืม อืม
กับแม่กับพี่สาวเขา
ครับ
แต่พี่ชายเนี่ยคือเขาแยกไปมีครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยคุณตั้ม
อืม ครับผม นะฮะ แล้วก็อย่างที่พี่บอยเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย การคืนของอย่างถูกต้องตามหลักการในส่วนของกรณีแบบนี้ พระที่ได้มา ถ้าเกิดว่าจะมีอาถรรพ์จะมีเจ้าของหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ถ้าเพื่อความสบายใจอยากจะคืนกลับไปเนี่ย ก็คือนำพระที่ได้มาหรือว่าเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามแต่ไปให้วัดถวายวัด อย่างนี้คือหลักการที่ถูกต้องใช่ไหมครับพี่บอย
ใช่
อืม แล้วก็
ไอไอการไอการที่ถวายวัดเนี่ย
อืม
คือมันเป็นมันเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งซึ่งมันเป็นศาสตร์ของคนที่เขาไอเนี่ย เขามีตำรามีวิชาหมอดูของเขาเนี่ย
อืม
เป็นเหมือนการแก้คุณตั้ม
ครับ
คือเจ้าของเขาแบบเจ้าของหวงแล้วเป็นคนโบราณเนี่ยซึ่งความเฮี้ยนความขลังอะไรเนี่ย
อืม
ผมว่าค่อนข้างน่าจะเยอะ
ครับ
คือพูดง่ายๆพูดสำหรับคนที่แบบเชื่อเรื่องพวกเนี้ย อาจจะทำให้เราตายได้เลยอ่ะ พวกพวกวิญญาณแบบโบราณโบราณอ่ะผมว่ามันมีความเฮี้ยนอยู่ในตัวเองอยู่แล้วคำว่าโบราณอ่ะ
อืม อือฮึ ครับ เรื่องของบรรพบุรุษอะนะ วิญญาณพวกนี้ต่าง
ใช่
ๆ นี่เขาน่าจะเข้มแข็งอยู่แล้วอะนะครับ แล้วก็เป็นห่วงลูกหลานอย่างมาก
ใช่
อันไหนที่รู้สึกว่า เนี่ยต้องเป็นห่วง แล้วก็รู้สึกผูกพันกับสิ่งของสิ่งใดเนี่ย เขาก็จะอยู่กับสิ่งนั้นจริง ๆ จิตสุดท้ายของเขาก็ยังคงผูกอยู่นะครับ บาง บาง บางวิญญาณอาจจะไปแล้วก็ได้ แต่บางวิญญาณยังคงอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาแถวย่านฝั่งธน
ใช่
และเป็นประสบการณ์ของเพื่อนของพี่บอยนั่นเอง วันนี้ โอ้โฮ ขอบคุณมาก ๆ ครับพี่บอย สนุกตื่นเต้นมาก แล้วก็ทำให้เรารับรู้ถึงเรื่องราวของ
ครับผม
ของเก่าของโบราณที่มี เอ่อ คนเขานิยมเล่นกันอยู่นะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่บอยมีเรื่องราวอะไรเงี้ย
ครับ
มาเล่าให้ตั้มฟังอีก ตั้มชอบ สนุกและตื่นเต้น ชอบตรงที่
นิด
คุณยายยืนชี้อยู่ข้างล่าง
เออช็อตนั้นน่ะน่ากลัวมากนิดนึงคุณตั้มเกี่ยวกับเรื่องของโบราณเนี่ย
โอ้โฮ เชิญ ครับ
ซึ่งซึ่งผมเนี่ยเป็นคนชอบของโบราณผมชอบซื้อตะเกียงเก่าซื้ออะไรเก่ามาเนี่ย
เออ
ซึ่งซึ่ง ผมว่าของพวกเนี้ยมันมีความ ใช้คำว่าอะไรอะคุณตั้ม
อืม มนต์เสน่ห์ไหม?
มันมีความโบราณ
อืม
มันมีความขลังมันมีอะไรสิงสู่อยู่เราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
ครับ
อย่างเช่นไปเจอ ผมเคยไปจะไปซื้อไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ ที่ติดปลายปืนอ่ะเขาเรียกดาบปลายปืนหรือเปล่า
ดาบปลายปืน อืม
ใช่ ผมเคยไปเจอสมัยสงครามโลกผมไปซื้อนะแต่กำลังผมไม่ถึง
เออ ไป จะไปซื้อทำไมเออ
เขาขายแพง ไม่ไม่ผมผมชอบสะสมของโบราณ
ครับ
คือโอ้โหของนี้มันของหายากคุณตั้ม
อืม ๆ
แต่ราคามันไปหลักหมื่นเลยผมก็เลยสู้ไม่ไหวผมก็เลยถอย
อืม ครับ ๆ ของพวกนี้ก็แล้วแต่คนชอบจริง ๆ อะนะ แต่ที่บ้าน
ใช
ผมบอกเลยนะ
่
แม่ผมโดยเฉพาะอะ "ตั้ม ของมีคมอย่าเอาเข้าบ้านนะลูก ซง ซื้ออะไรมา
อ๋อ
แต่ถ้าจะแบบมีคนให้มาเนี่ย เราด้วยความเคารพก็หาหลงหาเหรียญเป็นพิธีแบบ อะ ให้เขาบาทหนึ่ง เหมือนกับเป็นการซื้อขายแก้เคล็ด
อืมแก้แก้
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเอา
ครับ
โอ๊ย เดี๋ยวติดไว้ก่อนพี่ ถ้าวันไหนมีเรื่องพวกเนี้ย พี่มาเล่าให้ตั้มฟังหน่อย
<laughs>
ตั้มอยากฟังสนุกดี ตั้มก็ชอบเล่นของเก่าของมือสองเหมือนกันนะครับ
ได้
อ้าว
ครับ
เขา สำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณพี่บอยมากนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะพี่บอยเราจัดอยู่ที่ไหนครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะเปิดคลายล็อกแล้วนี่
อ่าใช่ผมจะอยู่แถวแถวบอกที่ได้เนาะ
เอาเลย
แถวแถวบิ๊กซีอ้อมใหญ่นครปฐม
ครับ นะครับ
เป็นคลื่นวิทยุคลื่นชุมชนกึ่งกึ่งคลื่นกลาง
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชุมชนจ๋าคือมันเป็นคลื่นกึ่งกลางอ่ะคือยิงสัญญาณได้ไกลพอสมควร
อือๆ
ยิงประมาณสามสิบกิโลซึ่งก็
ครับ
ไกลกว่าวิทยุชุมชนทั่วไปที่คลื่นแฮปปี้เอฟเอ็ม
ครับ
เก้าสี่เจ็ดห้านครปฐม
ครับ อืม
ซึ่งจะเป็นการ จัดรายการทางวิทยุแล้วก็ไลฟ์สดถ่ายทอดสดไปทางอินเทอร์เน็ตด้วย
ครับ
เข้าไปดูได้ในชื่อ
อืม
Happy เอฟ เอ็ม เก้าสี่เจ็ดห้า นครปฐมเลย
ได้
แล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงคุณตั้มฝากเพจ เก้าสิบ หน่อย
อืม
ตอนนี้ผมเปิดเพจและกลุ่ม ทั้งเพจและกลุ่ม ชื่อว่ามนุษย์ยุค เก้าสิบ ในความทรงจำ Retro to ไนน์ตี้
โอ้ นี่ ครับ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวยุค เก้าสิบ เรื่องราวเก่าๆเรื่องราวที่คุณลืมไปแล้วอ่ะ
อือ ๆ
สำหรับเป็นตัวบุคคลเป็นสถานที่เป็นตัวการ์ตูนเป็นอะไรต่างๆนะและ
เข้าไปดูได้
ใช่เข้ามาติดตามและก็สามารถลงเรื่องได้ในกลุ่ม
ครับ อืมเดี๋ยว
คุณมีเรื่องอะไรคุณเอาเรื่องลงไปลงได้เลยแต่ก็เรื่องการเมืองไม่เอา
อ๋อ ครับ ๆ
เรื่องเรื่องพระมหากษัตริย์ไม่เอา
อืม
อะไรประมาณนี้
ได้เลยครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวตั้มจะเข้าไปร่วมเล่นด้วยแล้วกัน แต่ว่าค่ำคืนนี้ขอบพระคุณมากครับพี่บอย
ได้
ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ สวัสดีครับ